เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ผมก็ พามาดูสถานที่ นะครับสำหรับ เผา ส่งน้าเป็นครั้งสุดท้ายนะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็ทีมงานหน่วยงานเพิ่นก็ มา จะเตรียมอุปกรณ์ นี่คือจุด ที่จะเผา น้าปกติบางคนก็ไปป่าช้าเนาะบางคนก็ไปหัวไร่ไปนาแล้วแต่ อืมที่ของตัวเองบางคนก็ไปเมน แล้วแต่ความต้องการของผู้วายชนเนาะ อันนี้ที่ผู้วายชนเพิ่นก็ต้องการที่จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ จัดให้เพราะเป็นสถานที่ของ อ่าของท่านเองนะครับนี่เป็นที่ไร่ที่นาของท่านเองนะครับนี่ เนาะก็ตามจุดประสงค์นะครับ ฝั่งข้างบนเรานี่ยังไม่มียังไม่มีเผาได้เนาะ
ยังยัง
ยังระแวกนี่เพิ่นสิเป็นคนแรกได้นี่
คนที่สอง
ซองบ่
พูดผู้นั้น
โอ้โอ้พุ่นเนาะโอ้พุ่นหนึ่งเนาะเออลุง
ฟักหนึ่งเด็ด
อันนั้นลุงลุงลุงแม่นลุงผมฝั่งโน้นนะครับ
เออแม่นพูดฟักมาแล้ว
ปีปีสองปีที่แล้วเนาะปีกว่าๆเนาะ
อ่าอ่า
ฝั่งโน้นนะครับ
แม่นแม่นแม่น
ลุง อันนี้ก็จะเป็น
ปีกว่าแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นน้า นะโอ้เอานะก็เป็นเรื่อง ตามจุดประสงค์แล้วนี่เพื่อนก็เตรียมขี้ไต้ขี้ตะบอง สำหรับให้คน อ่ามาวางเนาะ บางคนก็วางขี้ตะบองบางคนก็วางไม้จันนะครับ เสียบเสียบเสียบไว้เพื่อนก็ตัดตัดตัดแบ่งเสียบไว้ นะครับเอาไปวางไว้ตามนะครับกองฟอนนั่นเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากองฟอนเนาะนะครับ
เชิงตะกอน
เชิงเชิงตะกอนเนาะ
เชิงตะกอน
เชิงตะกอนบ้านเฮาเอิ้นกองฟอนเนาะ
ภาษา กองฟอน ภาษาทั่วไปก็ เชิงตะกอนภาษาภาคกลาง
เชิงเชิงตะกอนเนาะภาคกลางเนาะ
อ่า ภาคกลางเรียกกันทั้งหมดเข้าใจง่าย
ก็แล้วแต่เรียกนะแต่ว่า
โบราณ
แถวนี้ก็ยังคงมีให้เห็นแบบนี้นะทุกท่านนะครับเพราะว่าเนาะ
หาดูยาก
อืม
หาเบิ่งยากแล้ว
เป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างที่จะ
หันหันไปจะพูดการวางมันจะเป็นห้าชั้น
ใช้วางวางห้าชั้นบ่อู้เดี๋ยวผมพามาดูการวางเชิงตะกอน
อ่าคือห้าชั้นนับนับจากจุดแรก
อ่าเอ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 าลองลองลองบอกผมเนี่ย
จากจุดนี้นะครับ
ห้า ครับผมอ่า
ชั้นแรกนะครับ
ชั้นแรก
นับนับไอตัวยาวนะตัวขวางไม่นับนะฮะ
ครับ
นับตัวยาวหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
สอง ห้า
ถ้าถ้าเรามาเตรียมพร้อม เราจะวางแค่สี่ ถึงวันแล้วค่อยยกขึ้น นะครับนั่นคือพิธีมัน
อืม
อันนี้คือวันวันที่จะ ปลงศพผู้วายชนนะครับ
ปลงศพก็คือห้าเลย
คือห้าเลยถ้าทำก่อนก็
เตรียม ทำไว้ก่อนเอาไว้สี่
ชุดนี้จะได้จะจะได้วางไว้ด้านข้าง
อ๋อชุดสุดท้ายนี่อย่าพึ่งเอาลงอย่าเข้ากัน
อ่าไม่อ่าอย่าอย่าเพิ่งเอาเข้าไป
อ๋อแล้วหลังหลังจากนี้ก็คือว่าเอาขึ้นได้แล้ว
อ่า เอาขึ้นได้ ครับเอาขึ้นได้ที่ล่าง
เรา เราก็จะเอาโลงศพมาตั้งไว้บนนี้เนาะ
ครับ
นะครับแล้วผมเห็นมีไม้อยู่สองอันนู่น
นั่นเขาเรียกว่าไม้อ่า เอ่อคม
ไม้คมเหง
ครับ
ไม้คมเหง อ่า
ถ้าจุดประสงค์จริงๆแล้วคือว่า
ไม้ศักดิ์สิทธิ์
คือความหมายคืออ่าคือว่าเวลาศพที่เผาไปแล้วนี่คือไม่ให้ลงออกด้านข้าง
ไม่ให้กระเด็นด้าน
ออกด้านข้าง
ด้านใดด้านหนึ่งก็เลยค้ำไว้
ครับ ให้ยุบลงมาเลยให้ยุบลงมาเลย วางอย่างนี้แล้วยุบลงมาเลย
อ่า ครับ
ครับ
อ๋อ
อ่า
เวลาเวลาไฟไหม้ปุ๊บลงก็ไหม้สองอันก็
ลงมาแล้ว ดักลงมาเลยครับอ่าครับผม
ฟึบ อืม แล้วการวางไม้นี่สิวางแบบใดครับ
อ่า เอาต้นขึ้นเอาปลายลง
เอาปลายลง
ครับเอาที่หนัก วางข้างบนเอาปลายลงไปนี้ครับ
ไว้ด้านบนอืมมันมันเป็นกุศโลบายหรือว่าต้องต้องเฮ็ดแบบนี้
วางไว้จะกดลง มันเป็นกุศโลบาย ครับเป็นกุศโลบายของของกองฟอนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ครับ
โอ้ ไม้คมเหงเขาเอิ้นว่าไม้คมเหงเนาะ
อ่าไม้คมเหงครับเขาเรียกเป็นกุศโลบาย คือจะทำให้คือคือฟังแล้วมันจะ
ไม้ศักดิ์สิทธิ์
เออนั่นทุกคนต้องต้องทำตาม
อืมอืม
ครับ
มันก็ปฏิบัติกันมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ จุดประสงค์คือที่ผมพูดละให้กดลง
ครับ แล้วที่เขาเตรียมกองฟอนจะมีไม้เป็น ไม้เป็นไม้ตายผสมกันหมดได้ในนี้บัดนี้เนาะอยู่ข้างในนี่เนาะ
ด้านข้างเป็นไม้ไม้ดิบ
ไม้ดิบ
ช่วงกลางเป็นผสมไม้อ่าไม้แห้งครับไม้ดิบผสมกัน
ผสม บางทีก็จะมียางรถยนต์
ครับ
สมัยนี้อาจจะมียางรถยนต์มีน้ำมันนะครับน้ำมันดีเซล เนาะแล้วแต่เนาะเพราะว่า
อย่าใช้เบนซิน
อย่าใช้เป็นชิ้นนะครับดู
มันแห้งเนาะ
ครับ
มันบ่ทันเนาะ
ระเบิดเลยครับ
ระเบิดเลยเนาะเกิด
ครับ
เคยมีเหตุการณ์
เอ้ยมีมีครับมีครับผู้หนึ่งจุดผู้หนึ่งกำลังเทอยู่นี่
ที่ อ่า
ไฟมันวิ่งไปเลย
เออเออ
ครับห้ามเลยครับห้ามเลยครับข้อนี้ห้ามครับ
เขาก็เลยใช้ดีเซล
บอก เอฟซีเลยบอกเอฟ
อย่าอย่าใช้เลยครับ
ซีเลย
ครับผม
ใช้ดีเซล
ห้าม
ครับผม
อย่างเดียว
ที่สุดคือเบนซิน
อ่าอย่าห้ามใช้เลย
คือผมก็พามาดูวิธีกรรมแบบโบราณบ้านผมนะครับ
อันตราย
เผาโซ่เรานี่ก็ยังคงมีให้เห็นนะครับเรื่องแบบนี้นะฮะ การเผาแบบนี้ ถามว่าเมรุมีไหมมันมีนะครับแต่ว่าเขาก็ด้วยความเชื่อของบรรพบุรุษด้วยหลายๆอย่าง นะครับ
อยู่หัวไร่ไปนะ
อยากอยู่แบบนี้อืม
อยาก
อยากดูแลลูกหลานเนาะเพิ่นเป็นเฒ่าแก่พร้อมเพิ่นเอ่อคำว่าเป็นเฒ่าแก่คือเป็น
อ่า ไม่แพ้
หอยมันคือหนี้บุเถย
โอ้ ย
ฮะก็เจ้าเอิ้นแนวใดที่ว่าเป็นคนเอาไปผีหั่นนะ
อะไรครับ
ฮะภาษากลาง เออแบบว่า ตระกูลเฮานี่แม่นบ่ตระกูลเฮานี่สมมุติว่าลูกหลานทั้งหมดเลยเขาจะมีผู้นำเนาะเวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังในแต่ละปีเฮ็ดบุญ ในบ้านในเฮือนเฮ็ดแบบว่าให้บรรพบุรุษเนี่ยเพิ่นสิเป็นพ่อใหญ่
เขาเรียกว่าพอจำ
พ่อใหญ่จ้ำของของตระกูลเนาะ
ของตระกูล
เออเพิ่นเพิ่นนี่จะเป็นผู้ใหญ่จ้ำของตระกูลเนาะซึ่งผู้ใหญ่จ้ำนี่ก็จะสืบทอดกันตามสายเลือดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพ่อพ่อเสียแล้วก็เป็นพี่คนโตพี่คนโตถ้าพี่คนโตไล่ต่อมาก็จะเป็น อ่าน้องเป็นลูกเป็นหลานไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเป็นสายเลือด ของตระกูลตระกูลของเอกกี้ซียูนี่ครับนี่ตระกูลนี้นะครับเพิ่นก็ น้าเพิ่นเป็น พ่อใหญ่จ้ำของตระกูลนะครับท่านก็เลยบอกว่า
มันเลยเกิดเรื่องว่า
อยากอยู่หัวไร่ปลายนาเนาะส่วนใหญ่
บุญเอ่อบุญเข้าประดับดินบุญเข้าสาก
อืม
เวลาเขาทำเขาก็ต้องเอามาหัวไร่ไปนา
อ่า
อ่ามาให้ปู่ย่าตายายตระกูลเรา ได้กิน
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าอ่ายังก่อพี่ยังก่อ เออ
เพิ่นเพิ่นก็สิเป็นคนพามาเฮ็ดเพราะเพิ่นเพิ่นเป็นผู้นำ
ครับครับเออ เออ
อืมนั่นแหละประมาณนะเอฟ
นั่นละ
ซี นะครับประมาณนั้น
เดี๋ยวก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ได้นั้นแล้ว
อืม
บุญเข้าสากมา เข้าประดับดิน
ก็อ่ะนี่นะฮะก็เป็นวิธีกรรมที่อาจจะ หาดูนะครับได้ค่อนข้างยากแล้วเนาะนะครับนะ
ด้วยเนาะ
ด้วยความเชื่อตามสมัยนี่ตอนนี้ก็จัดเตรียมไว้แล้วนะฮะพร้อมที่จะนะครับรอพระรอเจ้ามาแล้วก็นำศพนำอะไรมานะครับทางนี้เขาก็จะมีเตรียมพวกเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะครับเตรียมน้ำเตรียม นะครับอะไรไว้วางไว้ตรงนี้เนาะ นะครับสำหรับแขกมาก็คือมีน้ำมีอะไรต้อนรับเลย นะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูว่า ที่ที่ พวกเราทำพิธีเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ฮะอยู่ที่ถนนนี่เอง
ลัดไป
นี่ครับผม
ไว้ต้นอ้างไง
ต่อขึ้นไปนี่ก็จะเป็นที่เข้าไปบ้านของพี่บ่าวนะ นะครับนี่ก็คือที่ของญาติทั้งหมดนะครับนี่นี่ก็ใช่เนาะญาติกันละแวกกัน นี่ ญาติที่ของนานี่ก็ไล่ลงไป เกือบสุดๆโน่นก็จะเป็นบ้านของเอกกี้ซียูนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของญาติอีกเหมือนกันนะครับคือทั้งหมดเลยนะครับเป็นละแวกนี้นะครับก็เลย นะเราสามารถทำได้เนาะนะครับตาม ขนบธรรมเนียมก็คือมาปกปักรักษาลูกหลาน นะครับด้านบนนี้ยังไม่มีนะครับที่ปกปักรักษาอ่ะและนี่ก็คือ น้ำมนต์ นะครับเตรียมไว้กับใบมะขาม สำหรับนะเวลาเรา ร่วมที่เสร็จก็เอาน้ำมนต์นี้สะสะสะ ใส่หัวใส่อะไรไว้ เนาะเป็นอย่างคือจังเอายอดมะขาม
เก่งขาม
เกงขามอืม
เก่งขามครับ
เกงขามก็คือเป็นเป็นอ่ากุศโลบายความเชื่อเนาะให้มันแบบ
ห้าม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 ใช้อย่างอื่นห้ามใช้ใบมะยม
ห้ามใช้อย่างอื่น ห้ามมะยมไม่ได้
อ่าทำใบมะยมนี่คือใช้ในพิธีมงคล
มงคล
ครับ
ครับ มะขามนี่คือ
มะขามใช้ในพิธีกรรม
เกงขามอืมพิธีกรรมงานศพ โอ้อ้าวนะทุกท่านก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับเกร็ด
นี่หลวดครับ
นะที่พิธีกรรมเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับปู่ย่าตายายเนาะนะครับผมเอารอรอรอ โอเคนะทุกท่านเอกกี้ซียูก็พามาชมพิธีกรรมแบบโบราณโบราณ นะครับเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยว ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้า
ไปสั่น ไป
สวัสดีครับบ๊ายบาย